เอาละ นี่คือคลิปที่2ถ้าใครไม่เห็นไปตามดูคลิปแรกได้นะครับคลิปนี้เป็นคลิป เขาเรียกว่าอะไรดีวะคลิปบริการเพิ่มเติมนะครับ ในการอธิบายเพิ่มเติมภายในหนังสือเล่มนี้นะฮะหนังสือเล่มนี้โอเคไหมครับภายในหนังสือเล่มนี้ที่ขึ้นไว้ให้ดูเลยนะครับเป็นการอธิบายนะครับเผื่อน้องขี้เกียจอ่านหรืออ่านแล้วไม่เข้าใจอะไรวะนะครับเป็นการอธิบายว่าสถาปัตย์เราเนี่ยมีกี่สาขา เขาเรียนอะไรกันบ้าง นึกออกไหมไอ้เขาทำอะไรกันได้บ้าง นะฮะจบไปทำอะไรบ้าง ทั้งหมดนะครับ6สาขาเป็นอธิบายคร่าวๆนะครับเพื่อให้น้อง จะได้เข้าใจแล้วน้องจะได้ ไปได้ถูกไม่ใช่ว่ามั่วๆซั่วๆคุณไปโอเคป่ะ เรามาเริ่มกันที่สาขาแรกสถาปัตยกรรมหลักใครๆก็รู้ วุฒิสถาปัตยกรรมหลักถือว่าเป็นวุฒิที่ใหญ่ที่สุดทำไมคนถึงชอบเข้าที่สุด มันมีสิทธิพิเศษอย่างหนึ่ง ซึ่งพี่ก็ไม่ได้มาอวยสาขานี้นะให้น้องเรียนตามความชอบน้องรู้ไหมว่าน้องจบสถาปัตยกรรมหลักมา น้องจะเลือกต่อสถาปัตยกรรมน้องจะเลือกต่อสาขาใดก็ได้ ในสถาปัตยกรรมทั้งหมด แต่สาขาอื่น ถ้าจบมาน้องจะเลือกต่อสถาปัตยกรรมหลักไม่ได้เพราะก็ถือว่านี่คือวุฒิใหญ่สุด ผังเมืองไม่ได้ใหญ่นะครับผังเมืองมันเป็นวิชาเฉพาะทางไปทางผังเมือง นับความใหญ่ไม่นับที่อาคารนะฮะโอเคไหมมันนับที่พวกนี้หลักเรียนอะไรนี่ไงครับที่น้องเห็น มันเรียนหมดครับตั้งแต่บ้านหลังเล็กยันคอนโดมิเนียมยันโครงการใหญ่ๆต่างๆทำได้หมดครับเพราะคือการก่อสร้างเหมือนกัน วิชาที่ใช้สอบเข้าคือความถนัดทางสถาปัตย์หรือ pat4 โอเคไหมเรามาดูสาขาต่อไปกันนะครับสาขาต่อไปกันคือสาขาสถาปัตยกรรมภายใน สถาปัตยกรรมภายในเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอหยุดหายใจแป๊บหนึ่ง นะครับไม่ตลกเลยอ่ะ เคยตลกแล้วมันยาวไปอ่ะ <laughs> มันไม่ดูกันไงเอาเน้นๆเลยนะฮะ นะครับสาขาสถาปัตยกรรมภายใน ก็คือเกี่ยวกับภายในบ้านโอเคไหม วิชาที่ใช้สอบคือความถนัดทางสถาปัตย์หรือpat4เช่นเดียวกัน ไม่ว่าน้องจะสอบเข้าอะไรใน6สาขานี้ก็สอบวิชานี้เช่นเดียวกันแต่ก็มีอาจจะมียิบย่อยในการทำ portfolio หรืออะไรพวกนี้ที่ต้องทำเอียงไปทางใดทางหนึ่ง นั่นคือรอบ port แต่ถ้าเป็นรอบรับที่มันสอบกันเนี่ยมันจะสอบวิชานี้เหมือนกัน สถาปัตยกรรมไหนออกแบบภายในบ้าน ตั้งแต่บ้านยันโรงแรมนะฮะหรือยันที่ไหนสเกลนี้คือสถาปัตยกรรมภายใน นะครับ เรียน5ปีไม่เหมือนออกแบบภายในนะเรียน4ปี น้องถามว่าอ้าวแล้วโครงสร้างไม่ต้องเรียนไม่ดีกว่าเหรอพี่น้องควรจะรู้เรื่องโครงสร้างแล้วควรจะรู้มากด้วยประมาณหนึ่งเพื่อน้องจะได้ออกแบบรายละเอียดอะไรได้ โครงสร้างไม่ใช่แค่คานกับปูนโอเคไหมครับระบบท่อน้ำนู่นนี่นี่นั่นเยอะแยะมากมายถ้าน้องรู้ลูกเล่นพวกนี้งานภายในเนี่ยมันจะไปได้ลึกซึ้งกว่านั้นมันจะไม่ต้องมายืนนั่งเถียงกันเอาสวยอย่างเดียวมันต้องรู้เรื่องระบบอะไรพวกนี้ด้วยอย่างเช่นถ้าน้องเห็นในรูปนี้นะครับน้องให้ดูไปรูปห้องรับแขกน้องเห็นแอร์ชนิดนี้ไหมครับ แอร์ชนิดนี้นะครับเป็นแอร์ตัวใหญ่นะฮะเครื่องทั้งเครื่องอยู่บนฝ้าเพดาน ถ้าน้องรู้เรื่องโครงสร้างน้องจะรู้ว่าน้องจะบอกสถาปนิกว่าพี่เพดานต้องสูงหน่อยเพราะหนูจะเอาแอร์ระดับนี้มาติด เราต้องฝังไว้แล้วให้มันโผล่มาแค่หัวเท่านั้นฉะนั้นพวกพี่ก็จะคุยกันว่าเราจะต้องขยับฝ้าลงมาให้ไม่ตีกับระดับหน้าต่างนี่คือเหตุผลว่าทำไมน้องจะต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับโครงสร้าง นะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเรียน5ปี โอเคไหมฮะมันไม่ใช่ห้องห้องเดียวมาเจาะรูไปแล้วเอาแอร์รุ่นนี้ใช้ไม่ได้มันไม่ได้น้องต้องรู้ด้วย โอเคนะเรามาดูสาขาต่อไป สาขานี้เริ่มฮิตและเป็นที่นิยมพอสมควรนะครับ สาขานี้คือสาขา ภูมิสถาปัตยกรรมคือ landscape landscape คือเรื่องเกี่ยวกับสวนโอเคไหมฮะสวนไม่ใช่ปลูกต้นไม้ครับสระว่ายน้ำก็ถือว่าเป็นสวนนะครับการใช้ระเบียงนอกก็ถือว่าเป็นสวนการทำเดนน้ำทิ้งต่างๆก็ถือว่าเป็นสวน แม้กระทั่ง ส่วนภายนอกต่างๆระบบไฟเอ่ยอะไรเอ่ยก็ต้องเป็นสวนก็ถือว่าเป็น landscape นะฮะ เป็นอย่างนี้ ต้องทำงานต้องเรียนรู้โครงสร้างไหมเรียนรู้เพราะดูจากรูปน้องจะเห็นว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างอะไรพวกนี้ด้วยนี่คือเหตุผลว่าทำไมเรียกว่าภูมิสถาปัตย์เราไม่ใช่ช่างสวนนะฮะช่างสวนคือผู้เชี่ยวชาญว่าต้นนี้ควรจะบำรุงรักษายังไงอะไรยังไงปลูกเยอะๆยังไง มันไม่ใช่ช่างสวนหรือพืชสวนต้นนี้ดูนะเราจะต้องดูแม้กระทั่งระบบน้ำจะเดินมายังไงไฟจะฝังยังไงอะไรยังไงส่วนนอกอาคารทั้งหมดนั่นคือความรับผิดชอบของ landscape โอเคไหม นี่คือ landscape landscape ที่ดีจะเป็นอย่างนี้ นะครับต่อไปนะครับอันนี้เฉพาะทาง ที่ใช้คำว่าเฉพาะทางคือสถาปัตยกรรมไทย นะครับ ขอยกเรือนไทยมาครับจริงๆน้องต้องเรียนหมดครับรวมทั้งวัดวาอารามอะไรพวกนี้ด้วยนะครับมันเปิดอยู่แค่2สาขาอันนี้เรียนเฉพาะทางคนที่ชอบจริงๆชอบลายไทยชอบอะไรพวกนี้อ่ะเรียนเลย นะฮะสถาปัตยกรรมไทย เพราะว่าในประเทศไทยเรามีน้อยแล้วเราส่วนมากเนี่ยเราจะเรียนคู่กันกับพวกจิตรกรรมไทยไม่ได้เรียนไปเรียนคู่กันกับเขานะแต่ มันแยกกันไม่ออกนะฮะ ว่าระหว่างสถาปัตยกรรมไทยกับจิตรกรรมไทยมันใกล้กันมาก นะครับมันก็จะเรียนเคียงคู่กันไปประมาณหนึ่ง วิชาที่ใช้สอบยังคงเป็นวิชาเดิมคือความถนัดทางสถาปัตย์เพียงวิชาเดียว โอเคไหมครับต่อไปผังเมือง สาขานี้นะครับผังเมืองไม่ได้ออกแบบเมืองนะฮะแต่ จะเรียกว่าอย่างนั้นก็เรียกว่าเรียกไม่ได้ ก็อาจจะได้ออกแบบเมืองส่วนมากจะเป็นงานลักษณะชุมชนซะมากกว่าเพราะว่าการที่น้องวางผังเมืองมันมีผลกระทบหลายๆด้านมันเรียนไปลักษณะของการเชิงวิจัยซะมากกว่าการก่อสร้าง เราบอกกันก่อนเลย นะครับสมมุติพี่จะตัดถนนนั่นหนึ่งเนี่ย นะครับถ้าตัดถนนนั่นหนึ่งเนี่ยเข้าไปยังหมู่บ้านแห่งนี้ มันต้องนักผังเมืองเนี่ยจะต้องมาดูว่ามันจะมีส่งผลกระทบอะไรบ้างยังไงบ้างตัดตรงๆได้ไหมหรือต้องตัด มีโค้งด้วยเพื่อเพิ่มพื้นที่การเข้าถึงส่วนชุมชนมากขึ้นเพิ่มพื้นที่แต่ละถ้าตรงๆสมมติบ้านเนี่ยมันวางรอบถนนได้10หลัง นะฮะแต่ถ้าเราตัดโค้งเนี่ยโค้งนิดนึงเนี่ยมันอาจจะเพิ่มมาเป็น15หลัง มันก็เปิดโอกาสให้ทุกบ้านเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้คือผังเมืองจะเป็นในลักษณะนี้ทำยังไงไม่ให้มันนี่ให้เข้าออกง่ายนี่คือผังเมือง นะครับเป็นงานในเชิงวิชาการนะครับก็จะมีกันหลายมหาลัยทีเดียวในเวลานี้ นะฮะต่อไปอันเนี้ยจะไม่ค่อยเกี่ยวกับเราสักเท่าไหร่บอกกันก่อนเลยออกตัวนำไว้เลยนะครับอันนี้คือออกแบบศิลปะอุตสาหกรรมออกแบบอุตสาหกรรมศิลปะอุตสาหกรรมคิดง่ายๆครับออกแบบอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นแม่แบบได้ แล้วสามารถใช้ได้เป็นร้อยๆพันๆชิ้นแล้วสามารถจะเป็นแม่แบบแล้วก๊อปไม่ได้ก๊อปเลยเขาเรียกผลิตได้เป็นร้อยๆพันชิ้นเขาเรียกออกแบบในเชิงอุตสาหกรรม เนี่ยจะเป็นอย่างที่เห็นนะฮะก็จะเป็นดีไซเนอร์ของที่เล็กลงนะครับก็ใช้ pat4 ในการสอบเข้าอีกอาจจะต่างกันที่ portfolio บ้างเพราะบางมหาลัยเพราะบางรอบเนี่ยถ้าเขาเปิดรับ port โดยตรงเขาขอเน้นไปทางนี้ pat4 อาจจะใช้น้อยลงแต่ถ้าถึงทันการสอบแข่งขันก็ต้องใช้ pat4 เช่นเดียวกัน โอเคไหมครับนี่คือ6สาขา ที่ความถนัดสถาปัตย์หรือ pat4 ที่เวลาวิชาที่น้องกำลังเรียนอยู่เนี่ย ที่น้องกำลังจะดูอยู่เนี่ยมันจะพาน้องไปได้ใน6สาขา เข้าใจแล้วนะ โอเคไหมครับคลิปนี้ ไม่ใช่คลิปนี้ เรื่องนี้นะครับเพื่อความกระจ่าง กับน้องว่าน้อง เข้าใจนะนี่คือสโคปของวิชาน้องจะได้รู้ความยิ่งใหญ่ของมันว่าเป็นยังไงบ้าง
โอเคไหมครับคราวนี้มานั่งดูกันไปครบแล้วโอเคไหมฮะว่าเฮ้ยเราทำอะไรกันบ้าง ยังไงกันได้บ้างสาขาใดเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็นะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในโครงการของหนังสือพูดได้ที่เราเล่าให้ฟังว่าเป็นคลิปการคลิปอธิบายว่ายังไงเพื่อความเข้าใจนะฮะ ว่า ทำยังไงต่อไปส่วนในเรื่องของการเฉลยอะไรพวกนี้ในนั้นนะครับก็คงจะประมาณหนึ่งแล้วมีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้ในการช่องทางการติดต่อของเราทุกทางนะครับ นะฮะออกตัวกันไว้ก่อนนะฮะบางทีหนังสือพิมพ์ผิดบ้างอะไรบ้างขอโทษจริงๆเพราะบางทีมันเยอะมากออกตัวก่อนเลยว่าเล่มนี้ที่น้องกำลังอ่านอยู่เนี่ย900ข้ออัพ
ซึ่งถ้าพี่ผิดสัก 1% เนี่ยหมายความว่าพี่ผิด9ข้อแล้วนะ คือพี่พยายามจะไม่ให้มันผิดคือผิดในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้ผิดที่เราแบบ เราเฉลยผิดมันผิดที่บางทีมันผิดที่กระบวนการพิมพ์นะฮะเช่นบางทีมันตอนตอบข้อกอไก่แต่อธิบายมันข้อขอไข่ซึ่งมันเคยเจอมันเคยเกิดขึ้นนะฮะบางทีมันเล็ดลอดสายตาเราจริงๆนะครับเอางี้ดีกว่าถ้าเจอข้อไหนทักมาบอกพี่ แล้วเดี๋ยวพี่แก้ให้โอเคไหมเราก็รับผิดชอบในสิ่งที่เราทำโอเคนะครับก็หวังว่าเราจะเจอกันทางใดก็ทางหนึ่งถ้าชื่นชมชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกด อะไรนะ subscribe เหรอsubscribe Facebook Fanpage ก็กดไลค์กดแชร์กดอะไรพวกนี้นะฮะฝากแนะนำเราด้วยครับฝากเราไว้ในอ้อมใจนะฮะ แล้วก็ อ้อมใจอยากจะโทรอะไรมาคุยกับเราก็โทรมาครับผม โอเคไหมฮะตามช่องทางการติดต่อพวกนี้เรายินดีต้อนรับทุกคนเสมอนะครับ